วันนี้อยู่ผมนะครับ แทนส่องเหรียญนะครับ ผมเป็นน้องใหม่ไฟแรงนะครับ มาศึกษาเหรียญนะครับผม อยากมาลองเล่นดูบ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ พื้นฐานผมก็ไม่ค่อยมีเยอะแยะนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราคาตลาดเกี่ยวกับเหรียญปี 2517 ตราครุฑนะครับ เหรียญ 1 บาทนะครับ พ.ศ. 2517 ตราครุฑนะครับผม ว่ามีราคาตามท้องตลาดเนี่ยเท่าไหร่นะครับ เห็นหลายคนสงสัยนะครับ ใน เฟซบุ๊ก ตาม เฟซบุ๊ก นะครับ ว่าเหรียญน่ะมีราคาเท่าไหร่นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราคาเหรียญครุฑปี 2517 กันนะครับผม มาเลยครับ นี่นะครับ นี่จะเป็นเหรียญครุฑ 2517 นะครับ เหรียญ 1 บาทนะครับ ราคาตามท้องตลาดนะครับ อยู่ที่หลักสิบนะครับ ถึงหลักร้อยนะครับ อยู่ที่หลักสิบถึงหลักร้อยนะครับ ส่วนจะมีเหรียญที่ราคาเป็นหมื่นนะครับ ก็จะเป็นเหรียญสภาพพิเศษ สภาพพิเศษก็คือเหรียญที่มีตำหนินะครับ เหรียญที่มีตำหนิ เหรียญที่มีตำหนิและผลิตออกมาน้อยนะครับ อันนี้เขาจะรับซื้อกันที่หมื่นอัพอยู่แล้วนะครับ หรือว่าบางเหรียญก็อาจจะตัวหนังสือ ตัวหนังสือเล็ก ตัวหนังสือใหญ่อย่างเงี้ย ก็จะรับซื้ออยู่ที่หลักพันนะครับ ไม่ได้มีราคาถึงหมื่นนะฮะ แต่บางเหรียญอาจจะมีนะ บางเหรียญอาจจะมี วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องราคาท้องตลาดเกี่ยวกับเหรียญนี้กัน หลายคนอยากขายนะครับ หลายคนอยากขาย เห็นโพสต์ตามเฟซเยอะนะครับ เห็นโพสต์ตามเฟซเยอะ ตามเพจเยอะนะครับ ว่า เออ เหรียญมีราคาเท่าไหร่ เหรียญนี้มีราคาไหม ผมก็ไปศึกษามาให้แล้วนะ ว่าเหรียญเนี้ย แบบเนี้ย เขามีราคาอยู่ที่ตัวเท่าไหร่ เหรียญนี้ถ้าผ่านการใช้งานนะครับ มีรอย แล้วก็ลายหาย ผ่านการใช้งาน มีรอยแล้วก็ลายหาย อันนี้ลายจาง นี่ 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 ลายหาย นี่สภาพผ่านการใช้งานอันหนักหน่วงนะครับ นี่นะ ลายก็จะหายไปหน่อยนะ อุ้ย ลายหาย เหรียญหายไปแล้ว อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งาน มีรอย แล้วก็ลายหายนะครับ เหรียญนี้ถ้าเป็นแบบนี้จะรับอยู่ที่ 10 บาทถึง 30 บาทต่อเหรียญนะครับ แล้วก็แบบที่สองคือสภาพดี อันนี้ก็อาจจะไม่ดีมากนะ แต่ก็มีดีอยู่แค่นี้จริงๆ อันนี้คือเหรียญที่เป็นสภาพดี ลายชัดนะ อันนี้ลายชัดนะ ไม่ได้หายนะ ไม่ได้เหมือนอันนี้นะ นี่ อันนี้หน้าหาย โอ้โห หายไม่พอ ปีกไปด้วยเหมือนกันนะ ปีกบินไม่ได้แล้วนะครับ สภาพดี ลายชัดนะครับ สภาพดีลายชัดนะ ไม่ได้มีรอยมากมายนะครับ แต่ลายยังชัดอยู่ ถ้าเป็นแบบนี้ จะรับอยู่ที่ประมาณ 30 บาทถึง 70 บาทต่อ 1 เหรียญนะครับ ต่อ 1 เหรียญ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็แบบนี้เหมือนกัน แต่ว่า แตกต่างออกไปก็คือเขาเป็นสภาพดี แล้วก็ UNC ไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับ ก็คือจะต้องเป็นเหรียญใหม่ จะต้องเป็นเหรียญใหม่แบบใหม่กิ๊บเลย ใหม่กิ๊บแบบ ถ้าเปรียบเทียบก็อาจจะเป็น อาจจะเป็นแบบนี้อาจจะเป็นอย่างนี้ แต่ไม่ใช่เหรียญนี้นะ แค่เปรียบเทียบให้ดูว่าสภาพอะคือมันจะต้อง ขาวสะอาดแล้วก็ไม่มีรอยเฮ้ยอันนี้ก็มีรอยอยู่นะก็คือต้องขาวสะอาดแล้วไม่มีรอยไม่มีรอยนะครับผม จะอยู่ที่ราคา 100ถึง200 บาทนะครับ ต่อ1เหรียญ ถ้ามีตลับด้วย ก็อาจจะ200 200 อัพนะ200 อัพอยู่แล้ว อาจจะประมาณ 200 อัพ แต่ส่วนใหญ่จะเล่นประมูลกันนะครับ เล่นประมูลกันในกลุ่มเฟซนะครับ บางกลุ่มนะครับ ก็จะมีคนรับซื้อแบบเนี้ย เหรียญแบบเนี้ย อยู่แบบในสภาพสวยๆดีๆสภาพสวยๆดีๆเขาจะรับซื้อกันนะครับ บางคนก็จะเป็นนักสะสมนะ บางคนก็จะเป็นร้านนี่แหละ ที่รับซื้อไป แล้วเขาเอาไปปล่อยต่อ แล้วสภาพพิเศษ ของเหรียญ ปี 2517 เป็นไงนะครับ มาดูกัน สภาพแรกนะครับ ด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันนะครับ ด้านหน้าด้านหลังเหมือนกัน ก็คือจะเป็นตาครุฑทั้งสองด้านนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ข้างหน้าจะเป็นตาครุฑนะครับ แล้วก็จะมีร่องนิดนึง ส่วนด้านหลังนะครับ จะเป็นตาครุฑเหมือนกัน แต่จะเป็นตัวหนังสือกลับด้านนะครับกลับด้าน แต่เป็นตาครุฑเหมือนกัน ดูดีๆนะครับ เห็นเขาบอกว่ารุ่นนี้มีการทำเลียนแบบนะครับ มีการทำเลียนแบบนะ แต่เชื่อว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าท่านมีก็ให้เอาไปให้ร้านดูนะครับ ราคานะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 15,000 บาทถึง 20,000 บาทนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 15,000 บาทถึง 2,000 เอ้ยถึง 20,000 บาทนะ บางร้านก็จะรับซื้อ 15,000 บางร้านก็รับซื้อ 20,000 ถ้าสภาพใหม่อ่ะผมว่าให้ 20,000 ถ้าสภาพที่ผ่านการใช้งานหรือมีรอยอ่ะจะน่าจะอยู่ที่ 15,000 นะครับ แล้วแบบที่ 2 เหรียญที่มีตาปั๊มด้านเดียว เหรียญที่มีตาปั๊มด้านเดียว รูปมาครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีตาปั๊มด้านเดียว ด้านหน้าจะเป็น รอ9แล้วก็ด้านหลังก็จะโล่ง แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งก็คือจะเป็นตาครุฑแล้วก็ด้านหลังก็จะโล่ง เหรียญแบบนี้เขารับซื้อคู่นะครับ รับซื้อเป็นคู่ ส่วนใหญ่รับซื้อเป็นคู่ ก็จะคู่ละ 20,000 ถึง 40,000 บาทนะครับ ถ้ามาเหรียญเดียวอาจจะเหลือ 5,000 ถึง 10,000 บาท ถ้ามาเหรียญเดียวนะ บางร้านอาจจะไม่ได้รับซื้อครับ บางร้านส่วนใหญ่รับซื้อเป็นคู่นะครับ เพราะว่าแบบนี้ต้องมาเป็นคู่นะครับ เฮ้ยจริงๆมันอาจจะมีแยกออกไปก็ได้นะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ศึกษาแบบ ไม่ได้ศึกษาลึกขนาดนั้นนะส่วนใหญ่ผมจะศึกษาของราคาตลาด ราคาตลาดครับ เพราะมีนี้มีแบบนี้ไม่ได้แบบว่ามีแบบพิเศษนะ ไม่ได้มีแบบพิเศษเหมือนพี่ๆเขานะครับ ก็เลยศึกษามาในราคาตลาด ส่วนสภาพพิเศษก็แบบบอกไป2แบบนะครับ ที่หน้าหลังเหมือนกันกับเหรียญที่มีตาปั๊มด้านเดียว แล้วก็อาจจะมีบางเหรียญแบบนี้อาจจะหน้าหลังเหมือนกันก็ได้หน้าหลังเหมือนกันก็อาจจะอยู่ที่หลักหมื่น นะอาจจะอยู่ที่หลักหมื่นเหมือนกัน แค่เหรียญมีตำหนิ พิเศษหน่อยๆ ก็คือจะมีราคาขึ้นมาทันทีนะครับ แต่ถ้าแบบที่ผมมีอยู่จะเป็นทั่วไปนะเนี่ยจะเป็นทั่วไปอยู่ที่ประมาณ 30-70 แต่ส่วนใหญ่นะครับ ผมจะบอกแนวทาง ว่าถ้าอยากขาย ส่วนใหญ่เขาจะรับเหมากันใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราได้อยากได้ราคาแบบให้คนที่ใช่ มาซื้อให้เปิดประมูลตามเฟซครับ อ่ะสมมุติว่าผมมี5เหรียญ อ่ะ ผมมี5เหรียญ5เหรียญเนี้ยผมเอาราคาที่ผ่านการใช้งานมีรอยแล้วก็ลายหายก็ได้ ผมว่าจะอยู่ที่20 บาท อ่ะ5เหรียญเปิดประมูล100 บาท นะครับ5เหรียญนี้ผมก็จะเปิดประมูล100 บาทบิดลงศูนย์ บิดลงศูนย์ตั้งเวลาไว้สมมุติว่าผมประมูลวันนี้วันที่อะไรวันนี้วันที่15วันนี้วันที่15เดือนพฤษภา ปี68ผมก็จะตั้งราคานี้ตอนนี้6 โมงกว่าตอนนี้6 โมงกว่าผมก็จะตั้งราคา200เอ้ยตั้งราคา100เดียว5เหรียญราคา100 บาทบิดลงศูนย์ ปิดประมูลวันนี้เลยตอน 5 ทุ่ม 59ตอน 5 ทุ่ม 59ถ้ามีคนประมูลแล้วเราก็จะได้ไปนะครับ เราก็ได้ไปเขาก็จะต้องบิดมาที่120 บาทไม่ก็110 บาทอยู่แล้ว เราก็จะได้ราคามา110 บาท อาจจะบวกค่าส่งอีก50 บาท เป็นถ้าเกิดว่าเขาบิดมา110 บาทแล้วก็ บิดไป160 บาท160 บาทรวมค่าส่งแล้วเรียบร้อยเราไปส่งของให้เขานะครับแล้วก็สร้างเครดิตให้ตัวเองนะครับ พอเราสร้างเครดิตให้ตัวเองนะครับเราก็จะมีฐานลูกค้าเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับคนที่อยากสะสมนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ก็ เดี๋ยวขอจบช่องไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เจาะเหรียญแบบไหนนะครับ ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผม ขอบคุณครับวันนี้ก็ขอบคุณครับ